ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ การนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยตามนัดนะคะ ค่ะทุกวันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเราก็จะ ได้นำเสนอเรื่องราวของนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ ค่ะการดำเนินชีวิตของผู้คน เรื่องราวของเขา จะเป็นอย่างไรแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันในเรื่องของกฎแห่งกรรมอย่างไรบ้าง เราก็มีตัวอย่างนะคะสำหรับกฎแห่งกรรมวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องราว ของความรักนะคะ แต่ความรักที่ว่านั้น เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ก็คือความรักของคุณพ่อคุณแม่ ที่มีต่อเรานั่นเอง แต่ถ้าว่าเรื่องราวของความรักความบริสุทธิ์ที่คุณพ่อคุณแม่มีต่อลูกนั้นนะคะ จะเกี่ยวเนื่องอย่างไรกับชายผู้นี้ และชายผู้นี้เขาทำผิดอะไร การมีความรักไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ แต่ท่านใด ที่มีความรักกับผู้อื่น โดยที่หลงลืมบุพการี ผู้ให้กำเนิดตัวเองแล้วไซ บุคคลนั้นจะได้รับผลกรรมตอบแทนอย่างไร ไปฟังเรื่องราวของชายหนุ่มผู้นี้นะคะ สลับ เป็นชื่อของชายหนุ่ม วัย ยี่สิบเจ็ด ปี รูปร่างหน้าตาดี หลังจากที่เขาเรียนจบระดับปริญญาตรี เขาก็ได้สอบเข้าทำงานเป็นข้าราชการของกระทรวงแห่งหนึ่ง ได้โชคดีซ้ำสอง ก็คือได้ประจำอยู่ที่อำเภอใกล้กับบ้าน ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่พ่อแม่ของเขาเป็นยิ่งนัก ลุงทรกับป้าเนา ได้ชื่นชมกับความสำเร็จของลูกชายคนเดียว เงินเดือนงวดแรกที่ลูกได้รับ สลับลูกชาย ก็ได้เอามาให้พ่อกับแม่ทั้งหมด เขาไม่ยอมใช้ เขาให้พ่อแม่กลับคืนมา เพราะว่ามีฐานะดีอยู่แล้ว พ่อแม่ของสลับไม่ยอมรับ แล้วก็ให้เงินทั้งหมด กลับคืนให้ลูกชาย เพราะว่าที่บ้านมีฐานะที่ดีอยู่แล้ว ที่บ้านของสลับได้เปิดร้านขายของชำยกระดับให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต มีข้าวของให้เลือกซื้อหลายอย่าง แล้วก็จ้างหลานสาวให้มาช่วยขาย รายได้พออยู่พอกินไม่เดือดร้อน ในเมื่อลูกเราได้งานทำแล้วแต่ยังไม่ได้บวช คงจะต้องให้ลาพักร้อนแล้วบวชดีไหมพ่อ ป้าเนาได้ถามสามีเกี่ยวกับการบวชทดแทนคุณ ตามประเพณีธรรมเนียมของผู้ชายไทย ลุงทอนยิ้มกว้าง ในตาเป็นประกายเจิดจ้า ในเวลานี้เขาภูมิใจในตัวลูกชายที่สุด ลูกชายไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยแม้แต่น้อย คิดว่า ลูกก็คงจะไม่ปฏิเสธที่จะทำตามที่พ่อแม่ขอร้อง ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง สลับเป็นคนว่านอนสอนง่าย ยิ่งทำงานเป็นเจ้าคนนายคน คงจะรับรู้ถึงความต้องการของพ่อแม่ได้ดี ข้าน่ะ ไม่อะไรหรอกนะ ลูกอยากได้อะไรชอบแบบไหน ก็ยินดีทุกอย่างนั่นแหละ แหมฉันเองนะก็ปลื้มกับลูกคนนี้ไม่ต่างจากพี่เท่าไหร่หรอกนะ เราอะเลี้ยงดูเขาด้วยความรัก ให้แต่สิ่งดีๆไม่เคยทำบาปกับใคร ลูกจะต้องไม่ทำให้เราผิดหวัง เย็นวันนั้น ตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้าลูกกลับมาจากทำงาน ก็จะพูดเรื่องนี้ แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่ได้พูดกับลูกสักที เพราะว่าสลับจะกลับบ้านดึก เขาได้แต่โทรศัพท์มาบอกว่าจะไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อน ป้าเนา ก็ได้แต่เตือนให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง อย่าดื่มสุรามาก มันจะเป็นอันตราย ผมรู้ตัวดีนะแม่ อย่างมาก ก็แค่แก้วสองแก้วเท่านั้นแหละ สลับพูดจบ ก็วางสายทันที ราวกับมีเรื่องรีบร้อน ที่สำคัญ รออยู่ ทำให้ป้าเนาถึงกับอึ้ง เพราะว่าลูกไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน หันไปมองหน้าลุงทอน เห็นว่าแกขมวดคิ้ว มองด้วยความสงสัย ก่อนที่จะถามผู้เป็นภรรยาเบาๆมีอะไรล่ะแม่ ก็ลูกเราอะสิไปงานเลี้ยงของเพื่อนกลับดึกบอกว่าไม่ต้องรอ แล้วมันจะกินเหล้าหรือเปล่าล่ะ เรื่องนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ฉันมั่นใจว่าลูกชายเราอ่ะไม่ใช่คนเหลวไหล มันเป็นคนดีฉันเชื่ออย่างนั้น เสียงของผู้เป็นแม่ ได้เต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างเต็มที่ ลุงทอนได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ สังเกตมาเกือบเดือนแล้ว ตั้งแต่ลูกทำงาน ก็ได้มีบางอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป จากในช่วงแรก กลับบ้านตรงเวลา ระยะหลัง จะช้ากว่าเดิม บางครั้งก็ถึงสามสี่ทุ่ม เที่ยงคืนก็ยังมี จากที่เคยกินข้าวมื้อเย็นด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก บัดนี้ ก็เหลือแต่แกกับเมียเพียงสองคน ที่นั่งบนโต๊ะอาหาร จากที่เคยกินอิ่ม ก็พานจะฝืดคอ นอนก็ไม่หลับ จนกว่าลูกจะกลับ พ่อกับแม่ก็จะคอยเงียบฟังเสียงรถยนต์ เมื่อรถจอด ป้าเนาก็จะรีบวิ่งไปเปิดประตูแล้วก็ถามว่าหิวไหม สลับก็มักจะถอนใจ ห้ามไม่ให้แม่ทรมานตัวเองอย่างนี้อีก เขานอน แล้วสลับก็จะนอนทั้งที่ไม่ได้อาบน้ำ กลิ่นเหล้าอ่อนๆระเหยออกจากปากลูก ผู้เป็นแม่รู้ทันทีว่าสลับดื่มเหล้า เมื่อสอบถาม เขาก็จะพูดด้วยเสียงเหมือนไม่ใส่ใจว่า แม่ผมดื่มเพื่อสังคมเล็กน้อยเท่านั้นแหละ แต่ระวังจะติดนะลูก แม่มันจะติดได้ยังไงแค่นิดเดียวเอง แม่ไม่ต้องห่วงผมหรอกนะ ผมโตแล้วนะแม่ไปนอนเถอะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เมื่อลูกพูดเช่นนั้น ป้าเนาก็ได้แต่เงียบ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมาอีก แกมีความรู้สึกว่าเศร้าใจเหลือหลาย แต่ก็ไม่ยอมถอยออกมา รู้ว่าลูกโตแล้ว มีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ควรที่จะเข้าไปวุ่นวายมากกว่านี้ ภายในงานเลี้ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อนรุ่นพี่เป็นเจ้าภาพ ได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีคู่กับนักร้องสาวสวย ทั้งสองเล่นหูเล่นตากันโดยตลอด และก็มีนักร้องสาวหลายคน เข้ามาดูแลโต๊ะที่สลับนั่งอยู่ น้องเหมย ช่วยดูแลน้องชายพี่หน่อยนะเจ้าคนนี้มันขี้อาย เพื่อนรุ่นพี่ ที่ยังคงครวญเพลงคู่บนเวที หยุดร้องเพลง แล้วก็หันมาพูดกับนักร้องสาวหน้าตาสวย รูปร่างอวบผิวขาวรูปร่างสันทัด แต่งตัวในชุดค่อนข้างเปิดเผย โดยเฉพาะส่วนเว้าส่วนโค้ง เห็นแล้วรู้สึกสั่นไปทั้งตัว ได้เลยพี่ไม่ต้องห่วงนะเหมยจะดูแลเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะพี่ พี่ชื่ออะไรคะเงียบเชีย เอรู้ว่าคิดถึงสาวๆ เมื่อได้คุย หญิงสาวก็ถามเป็นการใหญ่ ชายหนุ่มสั่นหน้าไปมา รู้สึกหัวใจเต้นแรงหัวใจพองฟูเมื่อมีผู้หญิงเข้ามานั่งใกล้ๆกลิ่นหอมจากน้ำหอมได้ฟุ้งเข้าจมูก เผลอสูดเข้าไปเต็มๆรับรู้ว่าชื่นใจที่สุด เขาได้แต่ยิ้มอย่างชื่นใจ และเหมย ก็รู้ว่าแผนแรกของการล่าเหยื่อของเธอนั้นได้ผลแล้ว ผมผมไม่ได้คิดถึงใครหรอก งั้นให้เหมยดั้งด้วยนะคะ ชงเหล้าให้ดีกว่า พี่ทานเข้มหรือว่าทานบาง ทานกับน้ำหรือว่าโซดาคะ ถามคล่องมาก ชายหนุ่มมัวแต่มองริมฝีปากรูปกระจับที่ขยับขึ้นลงจนเพลิน ในที่สุด เขาก็เอ่ยออกมาว่า บางมากที่สุดผสมกับโซดาครับ งั้นอย่างนี้นะคะหวังว่าพี่จะต้องชอบ หญิงสาวไม่วายสะดิดสะดิ้งยิ่งขึ้นก่อนที่จะเบียดร่างเข้าไปนั่งข้างๆ แล้วก็นวดในตามเนื้อตามตัวเขา เพื่อแสดงความสนิทสนมยิ่งขึ้น สลับเองรู้สึกมีความสุข พึงพอใจในเรือนร่างของผู้หญิงคนนี้ไม่น้อย อดคิดไม่ได้ว่าเธอน่ารักที่สุด การพูดคุยในลักษณะจีบปากจีบคอเอาอกเอาใจในทุกเรื่อง ช่วยติวเข้มในการร้องเพลง ผู้หญิงคนนี้สุดยอดจริงๆในความคิดของสลับ ก่อนที่จะกลับ เขาอาสาไปส่งที่ห้องเช่า เหมย ได้รั้งให้เข้าไปคุยข้างใน แม้ว่าจะง่วงจนตาแทบปิด แต่เขาก็ไม่กล้าขัด เธอเอากาแฟมาให้เขาดื่ม ก็ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นมา สลับ รู้สึกมีความสุข ที่ได้อยู่กับเหมย ประกอบกับอาการง่วงจัด กาแฟก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ เขาหลับอยู่บนเตียง โดยที่มีเหมยนอนกอด รุ่งเช้าตื่นขึ้นมา พี่สลับคะ เหมยน่ะเป็นเมียพี่สลับแล้วนะจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเหมยอายคนกลัวว่าคนน่ะเขาจะเอาไปพูดเหมยในทางเสียหาย แล้วก็เหมยทำตัวเป็นผู้หญิงหาเงินเหมยไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นนะคะพี่สลับ เหมย เหมยรอก่อนนะให้พี่พร้อมกว่านี้แล้วพี่จะรับผิดชอบเรื่องทุกอย่าง ทำไมต้องรอด้วยล่ะคะ ถ้าหากเหมยท้องขึ้นมาล่ะ เหมยเริ่มร้องไห้แล้วก็ใช้มารยาหญิง พูดในเรื่องของท้องขึ้นมา ชายหนุ่มถอนใจเฮือกใหญ่ รู้ว่าหาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ตัวเองแล้ว แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว เอาเถอะ พี่จะรับผิดชอบแน่ๆ แต่ขอพี่พูดกับพ่อแม่ก่อนนะ งั้น พี่สลับก็ให้เหมยไปไหว้ท่านนะคะ เหมยยังคงตื้อที่จะจับเขาให้ได้ เพราะว่าเธอรู้ ว่าสลับเป็นลูกชายของคนมีฐานะ แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียว สมบัติ จะต้องไม่ได้แบ่งให้ใครแน่ บรรดาผู้ชายที่มาติดพันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือว่าสามีคนอื่น หาอนาคตไม่เจอ เหมยคิดว่าจะต้องอยู่กับเขาคนนี้ เหมยออดอ้อน ทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็อยู่ในกำมือ เธอจะต้องได้รับสิ่งที่ต้องการในไม่ช้า จากวันนั้น จวบจนถึงวันนี้ สลับก็ได้แวะเวียนไปนอนค้างกับเหมยบ่อยๆ แต่ได้อ้างกับทางบ้านว่าไปนอนกับเพื่อน เพราะมีโครงการจะทำงานพิเศษร่วมกัน แต่ทว่าลุงทรผู้เป็นพ่อกลับไม่เชื่อ เนี่ยข้าว่านะ ลูกชายเราต้องไปติดผู้หญิงแน่ๆเลยแม่ พ่อ มันจะเป็นไปได้ยังไง ลูกเราน่ะมีความคิดนะ ป้านาวตกใจไม่น้อยต่อสิ่งที่รับรู้ เขามองหน้าลุงทรด้วยสายตาเศร้า เวลานี้ ไม่ต้องการให้ลูกมีผู้หญิง เพราะว่าเตรียมมองคนที่เหมาะสมเอาไว้ให้แล้ว พ่อ พ่อรู้ได้ยังไงว่าลูกมีผู้หญิง มันจะไปยากอะไรล่ะ ผู้ชายด้วยกันน่ะเขาดูออก คงไม่ใช่คนดีอะไร แต่ว่าลูกเราน่ะกำลังหลง ห้ามมันไม่ได้หรอกตอนเนี้ย ฉันน่ะจะลองจ้างคนไปสืบดู ว่าแม่คนนั้นน่ะเป็นใคร ในที่สุด ลุงทรก็รู้ว่าเหมยเป็นใครอยู่ที่ไหน สร้างความกลัดกลุ้มให้กับแกและภรรยาไม่น้อย เมื่อรู้ว่าลูกได้คบหากับนักร้อง ที่มีผู้ชายมากหน้าหลายตามาติดพัน ทำไมนะ ผู้หญิงดีๆที่ทำงานทำไมไม่คบ ดันไปอยู่กินกับผู้หญิงกลางคืน ผู้หญิงที่มั่วผู้ชายเช่นนั้น ป้าเนาตีโพยตีพายเมื่อรู้แน่ชัด ว่าลูกชายยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงไม่ดี ลุงทอนใจหายวูบในทันที ในเมื่อมันไม่รักดีก็ปล่อยมันไป แล้วแต่เวรแต่กรรมก็แล้วกัน ฉันเองก็อายคนที่ลูกทำตัวเช่นนั้น เราก็คงจะได้แต่ดูอยู่ห่างๆแล้วนะ ฉันคงทำใจไม่ได้หรอกพ่อ ถ้าลูกยังคบหากับผู้หญิงคนนั้น อย่าเอาเข้าบ้านก็แล้วกันฉันรับไม่ได้ สองสามีภรรยาตั้งป้อมรังเกียจผู้หญิงของลูกชาย แต่แล้ว สิ่งที่ได้กลัวก็ได้เกิดขึ้น เมื่อสลับ ได้พาเหมยเข้ามาที่บ้าน ในบ่ายของวันหนึ่ง แล้วก็แนะนำว่าเหมยเป็นแฟน อะไรนะแฟนทำไมแม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าสลับคบหากับผู้หญิง แม่ช่วงนั้นน่ะอยู่ในช่วงดูใจ ตอนนี้ผมแน่ใจแล้วว่าผมรักเหมยที่สุด ใช่ค่ะ เหมยก็รักพี่สลับมากจะขอดูแลเป็นอย่างดี คราวนี้พ่อกับแม่ทรุดลงไปนั่งกับพื้นพูดไม่ออก ความรู้สึกเหมือนกันก็คือ เสียใจ ที่ลูกเรียนจบ ทำงานก็ดีแต่ได้แฟนเป็นนักร้องทำงานกลางคืน มีผู้ชายที่ติดพันเยอะแยะ แล้วก็มารู้ ว่าเหมยเป็นผู้หญิงขายตัว ให้กับคนที่พึงพอใจ เพิ่งจะเลิกก็แต่เมื่อคบหากับสลับนี่เอง ถ้าผู้ชายที่เคยมาติดพันรู้เข้า ดักเล่นงานสลับล่ะ กรรมแท้ๆเลยที่ลูกพาผู้หญิงคนนี้เข้าบ้าน หมายความว่ายังไงที่เธอบอกว่าเธอจะดูแลเจ้าสลับ ป้าเนาถามขึ้นมาอย่างเหลืออด สายตาที่มองไม่มีความเป็นมิตร หญิงผู้กร้านโลกหัวเราะชอบใจ แหมแม่คะ เหมยกับพี่สลับนั้นได้เสียกันแล้วเรารักกันมาก อย่าขัดเลยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะแต่งงานกันแล้ว เหมยก็จะมาอยู่ที่นี่ช่วยงานพ่อกับแม่แล้วก็จะทำหน้าที่เมียที่ดีของพี่สลับไงคะ คราวนี้ ลุงทอนกับป้าเนาสุดจะทนเดินหนีไปด้วยความเสียใจ เหมยเห็นเช่นนั้น ก็แกล้งร้องไห้ หาว่าพ่อแม่เขารังเกียจไม่ยอมรับ พี่สลับเห็นไหมล่ะ พ่อแม่พี่เนี่ยรังเกียจเหมยมาก ทำอย่างนี้ได้ไงเหมยไม่ยอมหรอกนะ ไม่เอานะอย่าคิดมากท่านก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ผู้หญิงคนไหนก็เข้าบ้านไม่ได้ ตามประสาห่วงลูกชายนั่นแหละ แล้วเหมยล่ะคะเสียหายนะที่พี่ไปนอนด้วยทุกคืนอย่างเนี้ย พ่อแม่ก็รู้เรื่องถามว่าจะแต่งเมื่อไหร่ อย่าเล่นๆก็แล้วกันนะ เหมยจะเอาเรื่องถึงที่ทำงานเลย เหมยขู่ด้วยสีหน้าจริงจัง คราวนี้ สลับถึงกับหน้าซีด ปรึกษาพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในที่สุดงานแต่งงานก็เกิดขึ้น พ่อแม่ของเหมยเดินทางมาจากเชียงใหม่ พร้อมกับญาติจำนวนหนึ่ง รู้ว่าเป็นพวกที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นอะไรก็ขอจนต้องปราม พวกแร้งในคราบคนจึงได้หยุด เหมยจับเอาไว้ให้มั่นนะผู้ชายคนนี้รวยนะสมบัติก็มีเยอะ แน่นอนอยู่แล้วแม่ไม่ต้องบอกฉันก็จะจับพี่สลับให้อยู่หมัด คนแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนักหรอกมาถึงขั้นนี้แล้วเขาจะต้องอยู่กับเหมยจนตายนั่นแหละ แกก็ระวังพ่อแม่เขาด้วยนะท่าทางงกไม่ใช่เล่น เรื่องนี้เหมยมีวิธีอยู่แล้วค่ะ เหมยคิดว่าจะต้องจัดการกับพ่อแม่ของสามีให้ได้ ทุกๆเช้า เธอจะมีหน้าที่ทำอาหารใส่บาตร แล้วก็จัดเตรียมเอาไว้ เหมยได้คิดแผนการชั่วๆ เธอได้เอาสิ่งสกปรกผสมลงไปในอาหาร เพื่อให้พระล้มป่วย แล้วก็คิดว่าฉันอาหารจากป้าเนาทำให้ไม่สบาย เหมย พระบอกว่าเมื่อตอนเช้าฉันต้มยำจากบ้านเราเพียงอย่างเดียวไม่สบายท้องเสีย เธอทำอาหารสะอาดหรือเปล่าเนี่ย ป้าเนาโวยวายกับลูกสะใภ้ด้วยใบหน้าขึงขัง แต่เหมยไม่ยอมรับ ร้องไห้เสียใจเสียงดังเพื่อให้สามีได้ยิน แม่พูดอย่างเงี้ยเหมยเสียใจนะ เหมยอุตส่าห์ตั้งใจทำกับข้าวเพื่อจะได้บุญบ้างแต่ดันได้บาป เหมยน่ะทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างหรอกในสายตาพ่อกับแม่น่ะ หญิงมากเล่ร้องไห้โฮลั่นบ้าน สลับแต่งตัวไปทำงานรีบวิ่งมาดู เห็นเหมยล้มลงไปกองกับพื้น ก็รู้ทันทีว่าจะต้องมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เขาประคองเหมยให้นั่งบนเก้าอี้ สอบถามด้วยความเป็นห่วง และมองมารดาของเขา ด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ เหมยเกิดอะไรขึ้น ก็แม่น่ะสิ แม่หาว่าเหมยทำอาหารไม่สะอาดใส่บาตรทำให้พระท้องเสีย แม่ทำไมแม่กล่าวหาเหมยอย่างนี้ล่ะ ก็พระท่านบอกว่าฉันอาหารบ้านเราเท่านั้นนี่นา แล้วทำไมพวกเราไม่เป็นกินเหมือนกันทุกอย่างแม่น่ะอย่ามาหาเรื่องเมียผมเลยนะ ถ้ามีปัญหานักผมจะย้ายออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก ใช้ลูกนี้มาขู่ ป้าเนาตกใจ แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เธอไม่เคยคิดเลย ว่าลูกชายจะหลงภรรยาจนทิ้งพ่อแม่ แต่เหมยไม่ยอมไปเพราะว่าเสียดายสมบัติ อย่าพูดอย่างนั้นสิคะทำให้เหมยรู้สึกผิดมากเหมยขออยู่ที่นี่ เหมยอยากดูแลพ่อกับแม่ในฐานะลูกสะใภ้ พูดเพื่อเอาดีใส่ตัว และให้ป้าเนาผิดมากขึ้น แกไม่สนใจ เดินหน้าบึ้งจากไป เหมยกรีดเสียงร้องออกมาอีก หาว่าแกไม่สนใจ สลับ ตัดสินใจให้เมีย ออกไปด้วยกัน ในวันนั้น วันนี้เหมยงดทำงานบ้านนะ แล้วก็ออกไปกับพี่ เขาทำงานแล้วให้เธอนั่งรอ แล้วก็พาเธอออกไปเดินเล่น เหมยขอออกไปเที่ยวกับเพื่อน สลับก็ให้เงินเธอไปเที่ยว เหมยเริงร่าที่ได้สนุกเต็มที่กินเที่ยวช้อปปิ้งตบท้ายด้วยการเล่นไพ่ เงินที่ได้มาหมดเกลี้ยง จากวันนั้นเป็นต้นมา เหมยมักจะแอบเอาของไม่ดีใส่ลงไปในอาหาร ให้ลุงทอนกับป้าเนากิน แล้วก็ปรุงอาหารใส่บาตรแต่ไม่สะอาด เพื่อหวังจะทำลายสองสามีภรรยาให้ย่อยยับ ลุงทอนกับป้าเนา ได้ตัดสินใจไปจำศีลอยู่ที่วัด ส่วนกิจการซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็ยกให้ลูกสะใภ้ตัวแสบดูแล แต่จะต้องส่งเงินให้แกเดือนละ ห้าพัน บาท ถือว่าเป็นค่าเช่า เหมยบริหารงานดีมาก ได้ไล่ลูกจ้างออกไปบอกว่าเปลือง แล้วก็เข้มงวดกับผู้ซื้อ เดินตามดูทุกก้าวกลัวว่าจะขโมยของ ฉันน่ะไม่เข้าร้านนางเหมยอีกแล้วมันทำน่าเกลียดแทบจะค้นตัวฉันตลอดเวลาที่ออกมาจากร้านมัน นั่นสินั่นสิฉันซื้อร้านอื่นที่อยู่ไกลกว่าสบายใจกว่านี้ตั้งเยอะ คืนยายเหมยบริหารร้านแล้วก็ รอวันเจ๊งลูกเดียวฉันว่า พวกลูกค้าต่างไม่ชอบการกระทำของเธอ ต่างบ่นแล้วก็ไม่เข้าไปซื้อ ทำให้ร้านของเหมยขายไม่ออก เหมยกลุ้มใจจนจะต้องกินยาระงับประสาทบ่อยๆกรรมได้ตกอยู่กับสลับ เพราะเธอมักจะเผยธาตุแท้ออกมา ด่าด้วยคำหยาบๆคายๆแกน่ะกลับบ้านผิดเวลา แสดงว่าแกไปติดผู้หญิงใช่ไหม เหมย ทำไมเหมยพูดจาหยาบคายอย่างนี้ล่ะ ก็ฉันมันเก่าแล้วเลยสิคงจะสู้นางพวกหน้าด้านหน้าใหม่ได้ยังไงแกไปกกกับมันมาใช่ไหม เหมย เราคงพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ ทางที่ดีอ่ะ เหมยหัดสงบใจแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์กว่านี้ และทุกอย่างจะดีขึ้นนะ สลับ พยายามที่จะเอาน้ำเย็นเข้าลูบ ด้วยหวังว่าเหมยจะรู้สำนึก ดึงให้เธอกลับมาสู่สิ่งที่ดีงาม แต่เหมยไม่ยอม ยังคงขู่ฟอด ทำตัวน่ารังเกียจที่สุด ก็คือได้บอกเรื่องความเลวร้ายของตัวเองออกมาจนหมดสิ้น เพราะว่าเธอไม่อาจที่จะควบคุมสติเอาไว้ได้ นี่แกรู้อะไรไหม ฉันนี่แหละที่ทำกับข้าวสกปรกให้พ่อแม่ของแกใส่บาตรแล้วก็เอาพ่อแม่ของแกให้ได้กินด้วย ทำให้พ่อแม่ของแกน่ะไม่ค่อยสบาย ดีนะเนี่ยที่หนีไปอยู่วัดซะก่อนไม่อย่างนั้นน่ะตายแล้ว เหมย ทำอย่างนี้ทำไม พี่เพิ่งรู้นะ ว่าเหมยอ่ะมีจิตใจที่ชั่วช้าต่ำทรามถึงเพียงนี้ ไม่ต้องมาด่าฉันหรอกนะ ฉันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ผัวฉันสามคนก่อนก็เหมือนกันฉันทำมาหมดแล้วนั่นแหละ เหมยเธอชั่วอย่างนี้เธออย่าอยู่เลย สลับโกรธจนสุดทน จับเอาตัวเหมยเพื่อไปส่งตำรวจ ในเวลานั้น อาการโรคประสาทของเหมยก็กำเริบ มีเรี่ยวแรงมหาศาล แล้วก็สะบัดตัวเขาหลุดออก วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ปากก็ตะโกนออกมา เพื่อประจานความเลวของตัวเองให้ชาวบ้านรู้ เหมยเป็นโรคประสาทแล้ว เพราะว่าทุกคน ต่างก็พากันสาปแช่ง ทุกคนในละแวกนั้น ช่วยกันตามจับตัวเหมย แต่ทว่าคนชั่วอย่างเหมย ก็คงถึงเวลาแล้วที่จะต้องรับกรรม เธอวิ่งไปยังหน้าถนน แล้วก็ปีนขึ้นไปบนเสาไฟ จนถึงยอดสุด หัวเราะร้องไห้ทำท่ากางปีก ทุกคนมองดูด้วยอาการหวาดผวา และแล้ว เสียงหวีดร้องด้วยความตกใจก็ดังขึ้น เหมยได้ทิ้งตัวลงมา ตกลงกับพื้นร่างแหลกเหลว สลับ ได้ถอนใจเฮือกใหญ่ เขารู้แล้ว ว่าผู้หญิงคนนี้ ได้ชดใช้กรรมที่เธอได้ก่อเอาไว้แล้ว แล้วตัวเขาล่ะ กรรม ที่เขาได้ทำกับพ่อแม่ของเขาไว้ การมีภรรยา ที่เป็นคนเลวเช่นนี้ ทำให้เขาถึงกับหน้ามืดตามัว ลืมบุญคุณของบุพการี พ่อกับแม่ของเขา ซึ่งรัก และก็ปรารถนาดีกับเขามาโดยตลอด สลับได้กลับไปที่วัด ไปหาพ่อกับแม่ของเขา แล้วก็ก้มลงกราบที่พื้น เป็นการขอขมาลาโทษ พ่อกับแม่ ก็ได้แต่ยิ้ม แล้วก็ให้อภัยลูกได้เสมอ